สีเทวาเทวดาผู้มีฤทธิ์เกินคนดินฟ้า มารักษาบาดาลไทย ชายามเหสี มายา นาชินีเทวี ผู้งามเ
เอาเลยสามตัวนะปูเด้อ
มี สม
เอาแม่นๆนะปูเด้อเอาแม่นๆนะสามตัว
คือเป็นเลย นะเก้าสองเจ็ด
ขอบุญแห่งจอมกษัตริย์ อาราของเจ้านาคา บุญญา แผ่ไพศาล งามตระการวิมานนาคา เพื่อคุณพระศาสนา ขอบูชา แห่งมงคล อาจารย์นาคาเทวดี
เสสังพอดีตัวนี่
แม่
มาหอดเสสังพอดีเลยว้าติโธ่
คนเจ้าแม่สามงวดติด
เอะ เจ้าแม่สามงวดติด โอ้เดี๋ยวสิได้ถามเจ้าแม่ละสามงวดติด
เขาเขียนเลขตัว
เฮ้
เขียนเลขให้ตัว
เขียนเลขให้เลย
สามโตสองโต
ต่อ
อืม
เดี๋ยวมาถามก่อนหน่อยๆสนะ โอ้ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับผมเป็นจะได้จังไดมาล่ำ
อ๋อ พอดี อั่น ว่ามาลำ อั่น ให้อาจารย์แซมเพิ่น
นี่แหละคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่
โอ้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลย
ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่
บอกอาจารย์
เคยเคยถูกมา
นี่แหละ
โอ
สาวชลบุรีถูกรางวัลที่หนึ่งนี่
้ อยู่ชลบุรี
จ้ะ
อืม
อืมเคยถูกรางวัลที่หนึ่ง
เคยถูกรางวัลที่หนึ่งใบหนึ่งปีหกสองจ้า
ด้นระบอครับนี่ ที่หกสองอ๋อ
จ้า
งวดนี้ก็เลยมาลำ
เป็นคนสุรินทร์ล่ะค่ะ
คนสุรินทร์
จ้า
งวดนี้ก็เลยมาลำให้เพิ่น
เพิ่น ก็เลยมาลำให้อาจารย์เพิ่นมาซอยอาจารย์อาจารย์เพิ่นไปซอยอยู่พุ่นสามงวด ก็เลยเดินทางมาซอยเพิ่นมาเปิดตอนนี้ให้เพิ่น
เปิด อ๋อ เปิดภูมิเปิดหยังให้เพิ่น
เอ่อเปิดภูมิให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่น
อืม
เคยเอาสาวประเภทสองมาลำ
เพิ่น อ้อ
บัดนี้แม่แม่ฮ้างแม่หม้ายเลยมาลำแก้ให้
บ่ ไม่ อ๋อ
จ้า น่ะ
อันนี้เลยมารำแก้ให้
จ้าเพิ่นเลยมาลำแก้ให้เพิ่น
อืม
ให้เพิ่นได้เปิดโชคเปิดลาภให้เพิ่นได้ดังอีกกลับคืนมาอีกคือเก่าหั้นนะจ้า
ครับอืม
เป็นหยังก็เอ่อเอา
ให้เพิ่นได้กลับคืนมารำ
บ่เอาเอาสาวประเภทสองมารับ
พอใจ
เพิ่นบ่พอใจ
ก็เลยทางนั้นก็เลยนิมิตมาที่มาลำให้เพิ่นว่าให้ถูก
อ๋อ
จักสามงวดก่อนจั่งสิได้มาก็เลยพากันได้มาปึ๊บปั๊บเลยล่ะบ่ได้เตรียมตัวดอก
อ๋อ บ่
จ้า
งวดแรกงวดแรกเก้าศูนย์
เดินทางมาจากชลเลย
งวดแรกก็ไปให้ไปจุดให้เก้าได้ได้เก้าศูนย์
อืม
พองวดต่อมาก็ได้เก้าสาม
สามตัวตรงเลย
งวดมื้อหนึ่งไปจุดก็ได้สามหนึ่ง
อืม
อ่ะ
โอ้ สามตัวตรงเลย
จ้า บ่ได้สามหนึ่งได้แค่สองตัว
สอง
แต่
ว่า
ตัว
หาเก้าสามหนึ่งสามตัว
เออแต่ว่าห้าเก้าสามน่ะสามตัวตรง
อ๋อ มันคือออกซ้อน ๆ ซ้อนซ้อนจั่งซี้ฮึ
จ้า
ไม่ไม่เว้าเว้าที่เมื่อกี้เว้าว่าอิหยังก็สาเหตุที่
อาจารย์ แสง อืม
อ่าอาจารย์แซมให้เลขบ่ถูกนี่เป็นเพราะ
เพราะว่าอาจารย์เอาสาวประเภทสองมาลำให้เพิ่น
อืม ๆๆเอ๊ะมันคือแสงมันจั่ง
เจ้าที่เพิ่นบ่พอใจจ้ะ
อื
ซี้วะ งง งวะ
เพิ่นจะบ่พอใจรำถวายให้เพิ่นใหม่
ม
อ๋อ จั่งซี้ได้
ให้มา
อ๋อ
อยู่
เปิดโชคเปิดลาภให้เพิ่นใหม่จ้ะ
อืมเพิ่นบ่พอใจ
ครับ
เอาสาวประเภทสองมาลำ
จ้า จ้าเพราะว่าคันเอาผู้ชายก็เอาผู้ชายไปเลยเอาผู้หญิงก็เอาผู้หญิงไปเลยจ้ะ
อ๋อเพิ่นไปเข้าฝันบ่หรือจัง
ครับ
จ้าไปไปนิมิต
ได ไปนิมิตฝัน
จ้าไปนิมิตในฝันก็เลย
โดนหรือยังครับ
ก็งวดที่แล้วอะจ้ะ
อ๋อเพิ่นมาว่าจังไดเว้าสู่ฟังแหน่
งวดที่แล้ว ก็เห็นฝันเห็นหมาหมาดำสองตัวล่ะจ้ะ
อยู่ไส
อืม
อยู่อยู่อยู่นี่ล่ะ
อ๋ออยู่ในเรือนอาจารย์แซมนี่
จ้าจ้าอยู่เรือนอาจารย์แซมอาจารย์ก็เลยโทรไปถามว่าฝันเห็นอิหยังบอกว่าฝันเห็นหมาดำสองตัว
อืม
อืม
อืมก็เลยว่าเออเดี๋ยวมาเฮ็ดแก้ให้อาจารย์ก็เลยสิมารำถวายให้ปู่
อืม
มามาดามสองตัวนี่ตีความหมายว่าจังไดครับ
ก็เป็นสิ่งบ่ดีอะจ้ะ
อ๋อมาอยู่ในอยู่ในเรือน
เออ จ้า บ่ดีก็เลยว่าพาพาเพิ่นมาพาอั่นมาดามเพิ่นมารำถวายมาเฮ็ดพิธีให้เพิ่นแต่ว่าก็สิเฮ็ดจากเล็กไปน้อยเพราะว่าลูกก็บ่ได้หลายหั้นน่ะ
อ๋อ อืม
ลูกก็ได้น้อยน้อยเฮ็ดตามกำลังจ้ะ
อืม
ตาม
ครับ
จ้ะ
ตามความเชื่อของเฮาเนาะ
จ้าตามความเชื่อจ้ะ
อืมหลังจากนี้ที่เฮ็ดแล้วนี่อ่ะบ้านอาจารย์แซมหรือว่าตัวโตของอาจารย์แซมเองนี่
ก็ ก็สิมีบารมีขึ้นล่ะจ้ะจ้า
อ๋อบารมีของเพิ่นก็สิกลับคืน
ก็สิคือจ้า
เลขก็สิเข้า
จ้าก็สิเข้าให้ติดตามผลงานของเพิ่นค่ะช่วงนี้จะให้เพิ่นพักก่อน
อื
อืมให้เพิ่น
อ๋อ
ม
พักก่อน
อืมอืม
ช่วงนี้ให้พักก่อน ให้เพิ่มพลังก่อน
จ้าช่วงนี้เพิ่มเอ่อให้เป็นพลังบวกก่อนตอนนี้ให้พักก่อน
ครับ
จ้า
ครับก็
อืม
เพราะว่าตอนนี้เจ้าที่เพิ่นพอใจแล้ว
เป็น อืม
เพิ่นเริ่มพอใจแต่ว่าเจ้าที่อยู่นี่เพิ่นแห้ง
อืม
เจ้าที่อยู่นี่แห้ง
แห้งอีหลีจ้ะแห้งอีหลี
อ่ะเพิ่นแห้งๆเนี่ยเพิ่นให้เลขหรือยัง
เพิ่นให้แล้ว เพิ่นให้เลยแล้วงวดนี้
ให้แล้ว
จ้ะเพิ่นเขียนให้แล้ว
เพิ่นเขียนให้
ให้แล้ว
จ้ะ
ก่อนที่เขียนให้นี่เพิ่นมาว่าเว้ากับเฮาเนี่ย
เว้าแล้วค่ะ
เพิ่นว่าจังไดครับ
เพิ่นว่าให้เอาเหล้าไปให้เพิ่นกินอยู่ทางพุ่น
อืม
เอาเหล้า มามาอันว่าเอาเหล้าเอาเหล้าไปให้เพิ่นกินอยู่ทางพุ่น
สวัสดีครับ โอ้
ครับ
มาไม่ทันเลยมาไม่ทัน
เอาเราไปให้เพิ่นกิน
อ่าเอาเหล้าไปให้เพิ่นทางพุ่นค่ะเพิ่น
นางรำเลยมาดาม
อืม ครับ
ครับ
เปิดแล้วบ่บ่ลิ้นให้เพิ่นทางพุ่นเพิ่นให้เอาไปลิ้นให้เพิ่นทางพุ่น
อื
อืม
ตอนนี้เพิ่นก็สิดีขึ้นมาแล้วจ้ะ
ม
อืมอืม
ครับ
จ้ะช่วงนี้คือว่าที่เพิ่นนั่นแหละเอาสาวประเภทสองมาลำเพิ่นบ่
อืม
อืมผิด
พอใจคันเอาผู้ชายก็คือผู้ชายเอาผู้หญิงก็คือผู้หญิงมาเลย
อืม
ผิดภูมิเพิ่น
ผิดผู้
ผิดภูมิเพิ่น
จ้ะ
บ่พอใจอย่าง
อ๋อ
จ้ะนี่เอาเอาสีหมาย
หลาย
สี่แม่หม้าย
มามามาสีหมายมาล้างมาล้างให้เลยจ้ะ
อ๋อสี่หม้ายมาลำ อ๋อ ครับ
จ้ะ
อ๋อ เอาแม่หม้ายมาล้างให้
มาจากธนบุรีจ้ะมาล้างให้เลย
อืม
บัดนี้ก็บ่ให้เพิ่นเอาสาวประเภทสองมาลำ
อื
จ้ะ
อืม
มกับย้อนบ่ฮู้
เป็นความเชื่อเนาะค่ะ
ครับ เป็นความ
อาๆๆ
เป็นความเชื่อค่ะ
เชื่อ
แล้วแต่ก็พิจารณญาณเอาจ้ะ
ครับ ครับ
เป็นความเชื่อจ้ะ
นี่ถูก
เมื่อกี้
ก็เดี๋ยวก็สิมีโชคมีลาภอะจ้ะ
อืม
เดี๋ยวก็สิมีโชคมีลาภจ้า
อ๋อต่อไปนี่โชคลาภของอาจารย์แซมก็สิคืน
จ้ะสิขึ้นมาจ้ะแต่ว่าช่วงนี้ให้อาจารย์พักซะก่อนจ้ะ
อืม ครับ
คือเพิ่มพลังบวกก่อน
อืม ครับ
ตอนนี้อาจารย์ก็คือแบบว่าผิดหลายๆอย่าง
อืม อืมๆอืม
เพิ่นบ่พอใจหลายๆอย่างจ้า
เพิ่นบ่พอใจก็เลยเฮ็ดให้เลขบ่เข้า
อืม
จ้าให้เลขบ่เข้าแล้วก็คนด่ามาคนว่าคนหยังเราแหน่ก็ก็ก็มีส่วนเนาะค่ะกำลังใจต้องให้กำลังใจกัน
อ๋อ ครับ
เวลาเวลาให้ถูกเราก็จะดี
ครับ
เวลาให้บ่ถูกเราก็สิเป็นแบบว่า เป็นเป็นภาพบ่ดีเลยอะนะจ้า
เอ๊ย
คอมเมนต์ด่าอิหยังต่างๆ
จ้าคอมเมนต์ด่าจ้าก็เลยบอกอยากมาซอยเพิ่นว่า
ครับ
เออให้เพิ่นได้กลับคืนมา
ครับ
อืม
ได้ให้หวยให้ลูกศิษย์ลูกหลานให้อีกต่อไปจ้ะ
อืมอืม
ครับ
เออต่อไปก็สิดีแล้วล่ะค่ะ
อืม
จ้ะ
ครับก็ตัวเลขเมื่อกี้
เริ่มดีขึ้น
ตัวเลขเมื่อกี้เขียนตัวใดก่อน
บ่ฮู้เด้อจ้ะ
บ่รู้
บ่รู้
จ้ะ
อ๋อ
ต้องไปเบิ่งในกระดาษ
อ๋อ ต้องไปเบิ่งใน
จ้ะ
อืม
กระดาษ
ว่าเลขหยังบ่รู้คือกันยังบ่ได้เบิ่ง
ว่าเลขหยัง ครับก็
ครับ
จ้า
ต่อต่อจากนี้ไป
กระดาษอยู่ไสนี่
นะครับก็สิดีขึ้นเนาะ
จ้าต่อไปนี้ก็สิดีขึ้นอาจารย์ดีขึ้นเพราะว่า
ครับ อ๋อ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งขอขอเบิ่งกระดาษอ๋อ
เจ้าที่เพิ่นพอใจแล้ว จุดธูปเมื่อกี้เจ้าที่เพิ่นก็ยังบ่ทันพอใจ ก็เลยได้จุดใหม่จ้า
ธูปตอนแรก จุดธูปตอนแรกนี่ได้ได้เลขหาตัวเดียว
บ่พอใจ จ้าเพิ่นบ่พอใจจ้า
ลบทิมแล้ว อืม ก็เลยให้จุดใหม่
ให้จุดใหม่
อืมจุดใหม่เด็กก็ได้สองตัวคือ
อืม
ไก่สองตัวคือเก่า
เก่า ได้เบิ่งอยู่ธูปนี่คือหนึ่งสี่
อ่า
เออก็ระวัง
อ้าวเลขมีเลขนั่นนำบ่
ประทัดบ่คะ
อ่า หางประทัดมีอยู่
ประทัดมี
อ๋อเขียนไว้เบิดแล้วบ่
ครับ
เขียนไว้เพิ่นเขียนไว้หมดแล้วจ้ะ
อืม หางประทัดนี่เก้าสอง
อ๋อ
หาบ่
เก้าสองห้ากับแปดศูนย์
อ๋อจ้ะ
อืม
อืม
ไผตัวที่เขียนขอเบิ่งแหน่ครับผม
อ่า นะ
นั่น
เอามาให้นำแหน่
ครับของ ของปู่เพิ่นเขียนให้เนาะ
ปู่เพิ่นเขียนให้
บ่แล้วของปู่เขียนให้ อ๋อ ถูกมาทั้งเบิดจักงวดแล้วเกาะครับนี่
ก็ถูกมาเรื่อยอยู่จ้ะก็บ่ได้หลายจ้ะก็บ่ได้ซื้อหลายพอเล่นหลายก็มีแม่
บ่ อ๋อ งวดงวดบ่หนึ่งถูกเท่าใด งวดบ่หนึ่ง
งวดว่างหนึ่งก็ถูกห้าร้อย
ถูกห้าร้อย เลขถูกสองตัว
จ้ะ สองตัวจ้ะงวด
คือเลขสาม
สามหนึ่งจ้ะ
สามหนึ่งอ๋อ
ตรงตรงล่างเลยจ้ะ
อ๋อ ตรง ๆ เลยเนาะ
จ้ะ
ครับ อืม นะครับ
เอาใส่ไปเลยนี่นะเอาลูกเองค่ะแต่งเองนะคะ
แต่งเองเลย
จ้ะแต่งเองรำเองค่ะ
แต่งเองรำเอง อืม
จ้ามาแบบเร่งด่วนค่ะ
บ่
มาแบบเร่งด่วน
บ่ได้เอาชุดมา
บ่ได้เอาอ๋อ
จ้า
นะครับ
โอ้ นี่บ่ ตัวนี้บ่สิเขียนให้บ่หนึ่งนี่
นี่นี่นี่เป็นเป็นเลขที่ปู่เพิ่นเขียนให้
จ้ะ กับ
จั่งใดนี่ครับ
สาม
มันเป็นเลขอิหยังนี่
กะเบิ่งเอาเด้อค่ะบ่บ่รู้คือกันว่าจั่งใด
บ่ ผมว่าคือเลขสี่เลขเจ็ดบ่
จ้าก็น่าสิ
เลขเก้า เลขสอง เลขเจ็ดเนาะ
จ้ะอันนี้อาจจะเป็นสองตัวอันนี้อาจจะเป็นสามตัว
สามตัวเนาะ
จ้ะ
ครับผม
แต่ตามสายตาเห็นนี่ก็คือเก้าสองเจ็ด
นี่
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ข้างนี้สี่เจ็ด
นี่ สี่เจ็ดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อืมครับ
โอ้โอ้เขียนให้เลยบ่
คือสิมาแต่เจ็ดอะค่ะ
เขียนให้รำแล้วเขียนเลยจั่งซี้บ่ครับ
เขีย จ้ะปู่จะลงมาเองจ้ะ
ลงเองอ๋อเคยเป็นแบบนี้บ่
จ้ะบ่รู้สึกตัว เป็นดูค่ะเวลารำแต่ว่าตอนตอนนั้นไปรำให้ที่อ่าอ่าบ้านโนนทองค่ะรำถวายรำถวายไอ้ไอ้นางตะเคียน
อ๋อเวลารำ อืม
ก็ให้สองตัวบนกับสองตัวล่าง
อืม
จ้ะเข้าสองตัวบนกับเก้าหกกับห้าศูนย์จ้ะงวดที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วจ้ะได้มารำถวาย
ครับผม
ให้อ่าอยู่บ้านโนนทองค่ะนางตะเคียน
อืม บ้านตะเคียน บ้านโนนทอง
บ้านบ้านโนนทองอ่ะถวายนางตะเคียนให้เพิ่นมอบศาลให้เพิ่นน่ะจ้ะจ้ะ
อ๋อ อ๋อ
ครับผม
ครับ
ก็ก็เพิ่น
ครับ
แต่ว่า
เคยลงแล้วก็ไปรำอยู่ร้านเพิ่นก็ให้สามสอง
อืม
อืม
ให้หกสามสองสามโตค่ะอยู่ร้านที่ชลบุรีนะจ๊ะ
ครับ อยู่ชลบุรี
ครับ
จ้ะ
อ๋อ
ครับ ขอบคุณเนาะ
ร้านอยู่แถวใดเกาะนี่
ค่ะ ร้านอยู่อ่าบายพาสชลบุรีค่ะมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดค่ะ
หมายเลขเจ็ด
ค่ะ
อื
อยู่อยู่บ้านก็มีองค์ปู่คือกันน่ะมีต้นไทรใหญ่อยู่นั่นปู่ก็จะให้ดีให้เรื่อยจ้ะ
ม อืม อืม
จ้ะ
ครับ โอ้ มื้อนี้ได้มารำถวายให้ปู่ใหญ่
จ้ะมารำถวาย ปู่ใหญ่จ้ะ
ให้ทั้งบนทั้งล่างนี่แหม
อาจารย์แซมเนาะ ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ให้ปู่ใหญ่อาจารย์
คิดว่า
อ๋อ
แซมค่ะ
เลขสามหรือเลขเจ็ดเนี่ยเลขสองเจ็ดหรือสองสามเก้าสองสาม
ไสครับเลขสาม
เลขหยังนี่ค่ะ
อืม ไส
หรือจะเป็น
ผมว่าเลขสองเก้าสอง เออ
เก้า
เข้า
ค่ะจะเป็นเลข
สองเจ็ดหรือเก้าสองสาม
เออ คือสามแท้
คือเลขสามเนาะ
ครับ
แต่ว่า
บ่ก็
แต่
มันมันหางเงา
บ่แน่นะ
ตอนเขียนก็บ่รู้สึกตัวอิหยัง
เนี่ยแหละ
บ่จ้ะคันบ่
เนาะ
อืม
เพราะว่าลายมือบ่ได้แบบนี้นะแม่
อ๋
<laughs>
ลายมือ
อ
ลายมือบ่ได้
มันงามคือหยังเนาะ
อืม
ลายมือหนูบ่ได้แบบนี้หนูหนูเบิ่งหนูก็ยังเบิ่งบ่ค่อยอันนี้ปานใด
ครับ
ครับ
อันนี้เลขประทัดตัวนี้
ไหเลขประทัดครับ
นี่นี่ประชา
ประทัดงวดเมื่อกี้เข้าสามหนึ่งเต็มเต็ม
อ๋อ ไสเบิ่งเลขประทัดแหน่
สามหนึ่ง
จ้ะอ่ะอ่ะคุณแม่
ครับ เอ้า คือแตกเบิดนี่
นี่ล่ะสิออกจ้ะ
แต่ก็เห็นอยู่เห็นอยู่ค่ะ
บางทีล่ะสิออก
นี่เลขเก้า
เก้าสองห้า
อ๋อ เก้าสองห้า
อ่ะคือจังเก้าสองมาคือกันแท้แม่
แปดศูนย์ เนาะเก้าสองคือกัน
ไม่
ขาดตัวนี้เดี๋ยวผมเบิ่งมันเบิ่งบ่ค่อยชัด เออ นี่มันต้องวางจั่งซี้นี่อะ
นี่นี่แม่นี่
นี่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 ชัดเลยบัดเทื่อนี้
นี่
เก้า
สองห้า
สองห้า
สองห้ากับแปด
ล่างแปดศูนย์
ศูนย์
ศูนย์เลขประทัด
ครับ
คิดว่าแปดศูนย์แล้วจะมาเมื่อกี้กับเขาสามหนึ่ง
นะครับคุณผู้ชม เลขประทัดนะครับเนาะชัดเจนชัดเจน
ครับ
อืม
อ่ะเอาไปพิจารณาดูเด้อ
เราไปพิจารณาเองเนาะ
ครับ
เดินทางมาตั้งไกล
เดินทางมาตั้งไกลมาหอนี่จักโมงครับ
มาหอดเจอจักโมงบ่ายโมงอะ
บ่ายโมงอ๋อครับ
มาแต่ตีสี่
ครับอ่ะมาหอดครับ
พา
ไป
ขอบคุณ
นางรำมา
ก็ได้
หลายๆ
ถวายปู่
ป้านางรำมาถวายปู่นางรำยังหิวน้ำอยู่นี่
เพิ่นก็ได้เพิ่นก็ได้เก่าให้นี่เพิ่นก็ได้ให้เลยนี่
อ
เพิ่นเขียนลางให้เลยนะนี่เขียนคนละรอบ
ืม ครับ
ปลาสิอยู่
เพิ่นเขียนเก้า
นางรำสิอยู่โดน
อืม
สอง
บ่ได้เด้อปลาลามถิ่ม
มันเก้าสองสามหรือเก้าสองเจ็ดไม่รู้เหมือนกันนี่
อืม เนาะผมว่าเก้า
ดูเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเอาเนาะ
สองสามก็เป็นไปได้
อ่าเลขลาง
เนาะ
เดี๋ยวให้เบิ่งเอาเอง ให้เบิ่งเอาเองเนาะ
อืมสามหรือเจ็ดนี่แหละเนาะ
สามหรือเจ็ดนะครับคุณผู้ชม
เป็นปูเป็นเขียน
มาล่ำถวายอยู่บ้านอาจารย์แซม
ต้นนี้ก็ชัด
จ้ะ
ตัวนี้สำนักอาจารย์แซมเนาะสำนักปู
ตัวแซม
ปูเกปูปูใหญ่อาจารย์แซมนะครับ
ปูใหญ่ ปูใหญ่
เคยถือรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
ใช่
ก็เคยถึงมาหลายปีแล้วจ้ะ
อืม
ตั้งแต่ปีหกสองจ้าวันที่หนึ่งตุลาค่ะหกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ
อืม อืม
อาจจะตามเลขนี้ก็ได้นะคะงวดต่อไป
เอ้าจำได้บ่เลขถือรางวัลที่หนึ่ง
หกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดจ้ะ
หกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด
ค่ะ
อืม
วันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสองจ้ะ
โอ้จำได้เบิดเลยตัวนี้
จำได้หมดจ้ะ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ